저는 I'm I I got I got vaccinated. <laughs> I'm fine.
แม่บาจีนจะไม่ทนค่ะ ประกาศเทงานวงนะคะ หลังจากที่ลิซ่าค่ะถูกเลือกปฏิบัตินะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ค่ะไม่เกี่ยวอะไรกับ member หรือว่าสมาชิกคนหนึ่งคนใดของวง Blackpink นะคะ แต่แม่จีนค่ะเขาพุ่งเป้านะคะไปที่ YG เต็มๆค่ะ หลังจากที่ YG นะคะ เลือกปฏิบัติกับลิซ่ามาหลายครั้งหลายหนค่ะ เช่นอย่างงาน เอ ไอ เอส นะคะในไทยค่ะ ก็ไม่ยอมให้เธอนะคะไปถ่ายรูปร่วมกันกับคนอื่นๆนะคะ หรือว่าจะเป็นงานของทาง vivo นะคะ ที่ตอนนั้นนะแม่จีนก็ออกมาแฉใช่ไหมว่ามีการเลื่อนงานเขาบ้าง แล้วก็มีการส่งภาพนะที่ตัดต่อแบบกากๆเนี่ยเอาไปให้เขาบ้างแบบนี้นะคะ เรียกว่าก็มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายค่ะ เมื่อ member นะคะคนอื่นๆค่ะของวงเนี่ยสามารถไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวโควิดค่ะ แต่ว่าพอเป็นงานของน้องลิซ่านะที่ ซี อี โอ ของบูการีนะคะก็เพิ่งออกมาแจ้งนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีการจัดงานกันนะ แต่ว่าลิซ่าค่ะไม่สามารถไปร่วมงานด้วยนะคะที่มิลานนะคะ ก็เนื่องจากว่าทาง YG ค่ะเขาออกมาบอกนะคะประมาณว่าเอ่อกลัวว่าลิซ่าเนี่ยจะมีปัญหาติดโควิดอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่อยากให้ไปร่วมงานกับใครเขานะ พอฟังแค่นี้ค่ะแม่จีนเขาก็ไม่ทนแล้วนะคะ โดยมีการเขียนประกาศนะคะ แล้วก็คงจะส่งจดหมายค่ะ แจ้งไปที่ YG แล้วนะคะ บอกว่าก็จากการที่เขาเห็นนะการดูแลของค่ายนะที่มีต่อน้องลิซ่าตั้งแต่ตอนเดบิวต์นะคะจนถึงโซโล่เนี่ยทุกๆอย่างนะคะมันดูเป็นธุรกิจไปหมดเลยนะ แล้วก็ดูมีปัญหาตลอดเลยนะคะ ดังนั้นค่ะตอนนี้ค่ะขอยุตินะคะการซื้ออัลบั้มต่างๆนะคะหรือว่าการ support ต่างๆที่เป็นงานวงค่ะ ขอเทไปเลยนะคะ อย่างไม่มีกำหนดนะคะ ก็หวังว่า YG ค่ะจะตอบนะคะจดหมายกลับมาเร็วๆนะว่าจะเอายังไงนะคะ นั่นนะสิคะจะเอายังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะลิลลี่ไทยนะคะ ก็อย่างลิลลี่ทีมนะคะ ก็มีการค่ะประกาศแล้วเหมือนกันนะคะว่าของดสั่งสิ่งของนะคะที่เป็นของ YG นะคะ ขอสนับสนุนสินค้าแบรนด์ที่สนับสนุนลิซ่าเท่านั้นนะคะ อันนะก็เรียกว่าทำร้ายอำนาจเงินนะคะของแม่จีนเต็มๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะจริงๆก็เปรียบแม่จีนเนี่ยเหมือนกับกระดูกสันหลังนะคะ ของการซื้ออัลบั้มต่างๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีแม่จีนมาคอย support เนี่ยยอดมันจะหายไปขนาดไหนนะไม่อยากจะคิดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจริงๆก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็มีงานของทางบูการีนะจัดขึ้นที่ปารีสด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งโอ้โห งานก็ยิ่งใหญ่นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ น้องลิซ่าเนี่ยน่าจะได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าล่ะค่ะ YG ก็ตัดโอกาสของเธอนะคะ เออซึ่งตอนนี้นะคะก็เห็นนะคะมีคนค่ะพบเธอนะคะออกเดินทางค่ะจากโรงแรมนะออกไปข้างนอกเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าน้องลิซ่านั้นไปที่ไหนนะคะเอ๊ะจะมีการนัดเจอกับคุณเชชฮานด้วยหรือไม่นะคะ เพราะว่าเท่าที่ไปตามดูใน ไอ จี Story นะคะ ก็เห็นเธอค่ะ ก็ยังท่องเที่ยวนะคะอยู่ที่ปารีสนะเมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่แน่เหมือนกันค่ะ อาจจะมีการนัดเจอกันก็เป็นได้นะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนะ แอดจะเอามาอัปเดตให้ทราบแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า